ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาฉีด ผลิตภัณฑ์ปามานูอุ้มแตกของเรานะครับกับ นาตอนนี้เราอยู่ที่นาห้วยแคนนะครับ นาตาจอครับผมนาผมเองครับ เราจะลอง ใช้ถัง 16 ลิตรนะครับ ในการฉีดพ่นโดยที่จะผสมตัวปามานู ในอัตราส่วนจริงๆเขาบอกว่า ให้ใช้ 20 ลิตร ต่อปามานู 50 ซีซีแต่ทีนี้ถังตัวนี้มัน เป็นถัง 16 ลิตรนะครับผมจะลดปริมาณซีซีลง จาก 50 ซีซีเหลือ 30 ซีซีนะครับเพราะว่าถังเราไม่ใช่ถัง 20 ลิตรนะครับส่วนอุ้มแตก ตัวนี้เราก็จะผสม ไปพร้อมกันเลยนะครับ2ตัวเลยตัวยาตัวนี้อุ้มแตกก็จะผสมประมาณ1ช้อนแกงเรานะครับตอนนี้เรา ขออนุญาตผสมแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตผสมตัว ยา2ตัวเพื่อที่จะทำการพ่น ครับ ครับ คือผมจะใช้ตัวสลิงนะครับดูด อยู่ที่กะคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 30 ซีซีนะครับต่อน้ำ ถังนี้นะครับ
เสียทั่วเลยแต่มันงานตกทั่วฮะ
ครับอันนี้กะเอานะครับ พอดีเราไม่มีช้อนแกงก็ใช้หนึ่งฝาของฝาปามานูก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผสมแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยว ตอนนี้ก็จะผสม ทั้งสองตัวให้เข้ากันก่อนครับก่อนที่จะไปพ่นครับเราใช้เวลาจำกัดครับเพราะว่าตอนนี้มัน6 โมงเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่จะฉีดได้คือช่วงเย็นนี่แหละครับตั้งแต่5 โมงเป็นต้นไปจนถึง2 โมงเช้านะครับถ้าเกิด เกินนี้ตัวยาจะไม่ออกฤทธิ์นะครับเพราะว่ายาจะไม่ชอบแดดนะครับแดดถ้าแดดปุ๊บมันก็สลายเลยไม่มีประโยชน์นะครับฉีดช่วงเที่ยงช่วง 10 โมงเป็นต้นไปนี่ก็ไม่ได้ครับต้องฉีดช่วงเย็นถึง2 โมงเช้า
น่าเสียน้ำเศร้าแต่เศร้าคนเราเนาะ
ครับคือปามานู อุ้มแตกจะช่วย ในเรื่องของ ข้าวแตกกอนะครับแตกกอดี เสมอนะครับ แก้ปัญหาน้ำเสีย ดินเสีย ดินไม่ดีจะปรับสภาพดินเป็นกรดเป็นด่างก็ จะปรับให้เป็นกลางนะครับผม ครับก็ นี่นะครับนา ตอนนี้ก็จะให้น้าลองฉีด ปามานูอุ้มแตกที่เราผสมไว้นะครับถัง 16 ลิตร พ่นทางใบนะครับ จากที่ ได้ลองฉีดเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วครับ
ใช่นี่เขาก็มี
นะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ฉีดครับ แต่นี้ฝั่งนี้คือฉีดเป็นยังไงนะจอครับ เบิ้งแล้วสภาพที่ฉีดแล้วครับผม
เป็นไหนตัวว่าท่าน นี่เป็นที่บอก
เข่างามกว่าปกติป่ะครับ
มากกากเลยพวกโอ้
นะครับ
ที่มันแดงๆคือนี้
นะครับ วันนี้ก็ได้ น้านะครับเป็นคนสาธิตฉีดผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ เราจะฉีดทางใบนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ให้กับนาข้าว ฉีดได้ครับฉีดได้ฉีดได้ทุกระยะครับ ถ้ายังไม่ฉีดก็ฉีดเลยครับ นี่ครับนาแกลองฉีดทางนาของนาแกดูนะครับ นาข้าวเหนียว ของนา ทางฝั่งซ้ายผมนี่จะเป็นนาข้าวเหนียวนะครับ
ดูคนละฝั่งเซ่ ดูคนละฝั่งเซ่มันเหมือนกันไหม
ดูครับ ปามานู ฉีดไปแล้วเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับเราวันนี้ก็มาฉีดซ้ำอีกนะครับ นี่คือ ดูนะครับมันจะสูงกว่า นาด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้จะไม่ได้ฉีดนะครับ ฝั่งด้านข้างผมนี่ด้านซ้ายมือนะครับกับข้างหน้านี่ไม่ได้ฉีดนะครับ กับฝั่งนี้นะครับที่น้าผมได้ฉีดไปแล้วเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ต้นจะสูงกว่านะครับ ต้นข้าวเนี่ยจะสูงกว่า ฝั่งซ้ายมือผมนะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ฉีดนะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ฉีด จะแตกต่างกันมากครับ ก็จะมีหญ้าขึ้น ปามานูอุ้มแตกนี่ หมดปัญหานะครับถ้าเราฉีดนี่เรื่องต้นข้าวยืนต้นตายนี่ไม่มีนะครับ เพราะว่าจะทำให้รากแข็งแรงครับ แตกกอดีครับ ถ้า รากแข็งแรงแล้วลำต้นแน่นอนครับ มันก็ต้องแข็งแรง ผลลัพธ์จากการที่ได้ฉีด ปามานู อุ้มแตกนะครับ เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วแล้วสัปดาห์ วันนี้ครับ นะครับ เราก็จะมาฉีดซ้ำอีกครับ เพื่อให้ ต้นข้าวแข็งแรงนะครับ ออกรวงดี การฉีดพ่น ยาตัวผลิตภัณฑ์ยาของเรานะครับการฉีดพ่นที่ดีฉีดพ่นช่วงนี้ครับช่วงเย็นนะครับ ตั้งแต่4 โมงเย็น แดดร่มลมตกนะครับ ฉีดได้จนถึงเช้านะครับ แต่ถ้าไปฉีดตอนแดดออกนะครับตอนแดดจัดจัดแดดจัดจัดแดดจ้านะครับ ไม่ดีไม่มีประโยชน์นะครับตัวยาจะสลายนะครับ ปามานู คุณสมบัติของปามานูคือ ช่วยปรับสภาพดินนะครับ เราใช้ได้ ทั้งทางดินและทางใบนะครับ ก็หลังจาก พ่นวันนี้แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าอีกสัก7 วันนะครับเราจะมาดูผลอีกทีหนึ่งว่า ผลลัพธ์ มันจะแตกต่างขนาดไหนกับวันนี้นะครับ วันที่ 29 สิงหาคม 2563 นะครับได้ทำการฉีดพ่น ปามานูและอุ้มแตก ภาษาบ้านเขาก็เอิ้นแบบไหนจังเสีย งามงามแบบไหน งามข้างงามแน่ดิ สันกี่ดีดิ
หัวแต่สันละปลาละ
ปานเลย
ตาเก้าเดียวไหมว่ามันน่าย้อนหก
ครับขนาดน้าผมจะบอกว่าต่างเก่าเลยนะครับต่างเก่าขนาดว่าสั้นว่า ปัดไล่ครับภาษาบ้านพวกผมครับ ขันว่ามันงามนี่ปัดไล่ครับผม วันนี้ต้องขอบคุณน้าผมนะครับน้าจอครับที่ช่วยฉีดพ่น ปามานูอุ้มแตก
ยังอยู่หน่อยนั่นนะ
ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามชม เดี๋ยวอีกสัปดาห์หน้า เราจะมา ดูผลลัพธ์นะครับแตกต่าง จากวันนี้แค่ไหนครับขอบคุณครับ